สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ เรื่องระบบประสาท EP ที่ 8 บรรยายเนื้อหาโดยครูจุมพลคำรอด
Okay.
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย มันมีคำอยู่คำหนึ่งเขาเรียก neurite หรือจะเรียกว่า neuronal process ก็ได้ neurite เนี่ยมันเป็นลักษณะของเซลล์ประสาทที่มองไม่เห็นแอ็กซอนกับเดนไดรต์เซลล์ประสาทที่ยังไม่โตเต็มที่ ประเภท ของ เซลล์ประสาท ถ้าแบ่งตาม หน้าที่ ก็จะแบ่งได้เป็นเซลล์ ประสาทรับความรู้สึก ต่อไป2ฮะ motor neuron คือเซลล์ประสาทสั่งการ นะครับ3ฮะคือ interneuron เซลล์ประสาทประสานงาน ที่จะไปดูทีละตัวดูตัวแรกก่อน sensory มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยอยู่ 4 แบบ
Oh no!
หน้าที่คือจะรับสัญญาณแล้วก็ส่งต่อ สัญญาณความรู้สึก จากบริเวณที่รับความรู้สึก ในที่นี้ก็คือ receptor นี่คือส่วนของ receptor เนี่ยนี่คือส่วนของ receptor นะถ้าเอาเกณฑ์เรื่องของรูปร่างของตัวรับมาจำแนกได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือพวก free nerve ending คือตัวรับที่มีลักษณะเป็นเส้นอย่างเงี้ยเป็นกับตัว encapsulate receptor encapsulate คือลักษณะเป็นอย่างเงี้ยไปยังไหนไปยังบริเวณที่ประมวลผลก็คือไปยัง CNS กระบวนการส่งต่อกระแสประสาทจากตรงตัวรับไปจนถึงสมองเนี่ย นะเขาเรียกว่า sensory transduction ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องตัวรับความรู้สึกของเซลล์รับความรู้สึกนะ คือตัวโฟกัสตรงตัวรับความรู้สึกนะซึ่งเป็นโครงสร้างส่วนแรกของเซลล์รับความรู้สึกในตัว receptor ทีนี้ถ้าเราจะจำแนกประเภทของ receptor ก็มี1คือตัว ectoreceptor จะถูกกระตุ้นโดยสิ่งเร้าที่มาจากภายนอกอย่างเช่นเพื่อน นะเอานิ้วเข้ามาหยิกแขนเราแสงแดดหรืออาหารที่เรากินเข้าไป กลิ่นต่างๆมีใครสักคน ผายลมตดเข้ามาปั๊บสิ่งเร้าที่เป็นตดมันเป็นสิ่งเร้าภายนอกนะแต่มันมาทำร้ายร่างกายเรา นะทำร้ายบางทีบอกทำร้ายจิตใจเราด้วย ectoreceptor นะมี receptor ที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเช่น smell smell คือกลิ่นใช่ไหมฮะ ตุ้นตัว receptor ที่เรียกว่า olfactory receptor ต่อไปฮะสิ่งเร้าที่เป็นรสชาติ taste กระตุ้นตัวรับตัวหนึ่ง taste receptor ที่ลิ้นตัวสิ่งเร้าต่อไปเรื่องของ vision การมองเห็นนะ receptor ที่เกี่ยวข้อง photo receptor นะ อยู่ภายในดวงตาของเรา เรื่องของการ ได้ยินบ้าง auditory นะคือเรื่องของการได้ยิน นะ receptor ที่เป็นเซลล์ตัวหนึ่งคือ hair cell ตัว receptor เรื่องของอุณหภูมินะอุณหภูมิ temperature ตัว receptor จะเรียกว่า thermo
Thermo thermo.
นะ thermo เหมือน thermometer ใช่ไหมวัดอุณหภูมิของเรา อันนี้เป็น thermoreceptor แล้วก็ตัว อีกตัวหนึ่งคือ mechanoreceptor สิ่งเร้าทางกายภาพค่อนข้างไวต่อความรู้สึก
Wow!
กลุ่มประเภทที่2 interoreceptor ตัวรับ นะที่ถูกกระตุ้นโดย สิ่งเร้าภายในร่างกาย จะมีอะไรบ้างอันหนึ่งนะตัวแรกนะการเปลี่ยนแปลงภายในเลือดนะการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด ตัวกลุ่มของเซลล์ที่จะมี receptor ที่รับรู้ความเปลี่ยนแปลงของออกซิเจนเนี่ยมันจะเป็น ตัว receptor ที่อยู่ในเซลล์เรียกว่า glomus cell มี2บริเวณหลักอะที่จะมีตัว glomus cell อะนะหนึ่งคือบริเวณ aortic bodies นะตรงเส้นเลือดใหญ่ aorta เนี่ยมันจะมี glomus cell อยู่ดูที่อยู่อีกบริเวณหนึ่ง ก็คือตัว carotid bodies เส้นเลือดใหญ่ที่นำเลือดไปเลี้ยงสมองอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเรียกว่า nociceptors ในกรณีนี้เป็น nociceptor ที่รับความรู้สึก ภายในร่างกายรับความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บปวด
Oh no!
ต่อไปฮะเซลล์สั่งการบ้างนะ motor neuron ประสาทสั่งการนะฮะก็แบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มแรกเรียกว่าตัว upper motor neuron นะเซลล์ประสาท ที่อยู่ส่วนด้านบนอ่ะ ใหญ่ก็คือจะไปอยู่ตรงสมองอ่ะมันมี upper แล้วก็ต้องมี lower
Upper แล้วต้องมี lower
lower นะ motor neuron ใหญ่จะไปอยู่ตรงไขสันหลังไขสันหลังมันจะมีตำแหน่งอยู่ถัดลงมาจากสมองถูกไหมสมมุตินี่สมองไงอันนี้สมอง อันนี้สมอง ไล่ลงมาจากสมองก็คือส่วนไขสันหลังเป็นส่วนที่ไขสันหลังที่จะอยู่ภายในกระดูกสันหลังของเราอันนี้ไขสันหลัง ไขสันหลัง กลุ่มที่3นะฮะกลุ่มอันนี้เซลล์ประสานงาน interneuron เป็นเหมือนกับเซลล์ที่คอยส่งต่อสัญญาณความรู้สึกนะไปประมวลผลแล้วก็รับความรู้สึกจากเซลล์สั่งการมาเพื่อไปยังอวัยวะที่จะตอบสนองต่อความรู้สึก